สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งโชคเก้าชั้นทับทิมจันทร์นะคะ เป็นไม้หน่อ อ่า ก็นานมากค่ะกว่าจะได้มาหน่อนี้นะคะ มีหน่ออยู่ อ่า ติดต้นด้วยกันสองหน่อนะคะ อันนี้ก็แยกมา อ่า เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเดินทางได้แล้วนะคะ กว่าจะได้นะคะ อ่า เป็นฝัก เป็นฝักแต่ว่าทำการเพาะก็ ก็ อ่า ได้ยากมากๆนะคะ มีสองต้นเล็กๆนะคะ ที่ยังทำการเพาะไว้อยู่ อ่า ก็ใบยังไม่เยอะค่ะ คือเล็กมากๆ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นไม้หน่อค่ะ ไม้หน่อก็จะโตไวหน่อยนะคะ ก็จะโตไวหน่อย โต โตดีหน่อย แล้วก็ อ่า ได้เหมือนแม่มากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นไม้หน่อนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะ ตัวนี้โชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นทับทิมจันทร์นะคะ เป็นเชื้อสีเหลืองนะคะ เชื้อสีเหลือง สีสวยมาก อ่า แล้วก็จะมีตำหนินะคะ ตำหนิตามภาพเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเชื้อราจากใบนะคะ ขอคนที่รับได้ ก็ด้วยความด่างนะคะ ด้วยความด่างของ อ่า ไม้ด่างนะคะ ก็จะมีปัญหาพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะหลีกเลี่ยงกันไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ ตำหนินะคะ ก็จะมีที่ใบนั้นนะคะ แล้วก็ อ่า ใบนี้นะคะ อ่า เป็นฟอร์มกระถาง สิบ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สำหรับต้นนี้เปิดปกติเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทำยากมากๆค่ะ ต้อง ต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่าทำยากมากๆเลย กว่าจะได้นะคะ แม้เมล็ดยังได้ยากมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้หน่อ เพิ่งจะได้มาอยู่ที่สองหน่อ แล้วก็หน่อนี้เป็นหน่อใหญ่มากเลย ส่วนหน่อเล็กนะคะ หน่อเล็ก อ่า ยังมีรากอยู่นิดเดียว แล้วก็มี มีเพียงแค่ใบเดียวค่ะ อ่า ยาวน่าจะยังไม่ถึง สิบห้า เซนด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยยังไม่ทำการแยกค่ะ เพราะว่ามีเพียงแค่ใบเดียว หน่อนี้ใหญ่มากๆ ก็ อ่า นำหน่อนี้มาแบ่งนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ อยากได้โชคเก้าชั้นทับทิมจันทร์เชื้อสีเหลืองนะคะ ปกติเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พิเศษให้เลยต้นแรกนะคะ ต้นแรกเอาไปเลยที่หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เปิดให้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เปิดให้ที่ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมเดินทางได้แล้วนะคะ อ่ะ ใครสนใจนะคะ โทรหานุชได้ค่ะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ สวัสดีค่ะ